สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล OKล็อตเตอรี่ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายน สิบเลขฮิต OKล็อตเตอรี่ สี่ห้า สามหนึ่ง ห้าสอง สี่สอง ห้าเก้า ห้าหก สองเก้า สองแปด ศูนย์เก้า สองสอง ในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม เลขชุดสองตัว สามศูนย์ เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวบน ศูนย์สาม นำ OKล็อตเตอรี่ เทียบชนกับแม่ธรรมเนียนลอตเตอรี่ มีชุดตัวเลขที่ชนกัน เจ็ดชุด สี่ห้า สามหนึ่ง ห้าเก้า สองเก้า สองแปด ศูนย์เก้า ศูนย์เก้า ของแม่ธรรมเนียนเป็น เก้าศูนย์ และ สองสอง ชุดตัวเลขของ OKล็อตเตอรี่ที่ไม่ชนกับแม่ธรรมเนียน ห้าสอง สี่สอง ห้าหก ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ